โอเค บางจัดเลยนะครับสำหรับภายนอกของไทเกอร์คันนี้ ก็อย่างนี้ฮะคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับบนราคา เจ็ดหมื่น ผมไม่รู้จะไปติอะไรเขานะได้สภาพภายนอกประมาณนี้นะจากที่รีวิวมาถึงจุดนี้นะภายนอกภายในนะตอนนี้นะบนราคา เจ็ดหมื่น ผมมองว่ามันซื้อได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างคุ้ม จากคลิปที่แล้วนะครับที่มารีวิวไปนะครับมีคนถามเจ้าไทเกอร์คันเนี้ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยโทรมาพูดคุยเนาะอยากให้มารีวิวอยากละเอียดให้ดูหน่อยไม่กล้าซื้อ <laughs> เห็นว่ามันถูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาตามนั้นนะครับจัดให้นะครับก็ผมยังอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยมาดูให้นะครับก็ตามนั้นนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้ย้ำกันอีกรอบนะครับราคา เจ็ดหมื่น บาทถ้วนๆนะครับเป็นไทเกอร์ปีศูนย์สามนะครับเป็นตัว E ไฟฟ้า ราคา เจ็ดหมื่น ถ้วนๆยังไม่ได้ต่อรองใดๆนะครับกับทางเจ้าของคือเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็รีวิวคร่าวๆนะครับไประดับหนึ่งนะครับก็จะมีดูตัวรถภายนอกนะครับแล้วก็ภายในนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับก็คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาเจาะกันแบบละเอียดเลยจะได้รู้กันนะฮะว่า เจ็ดหมื่น บาทถ้วนๆย้ำนะว่ายังไม่ได้ต่ออีกต่างหากมันซื้อได้ไหมนะฮะกับไอ้ Tiger ดี โฟร์ ดี ขอเริ่มจากภายนอกก่อนละกันคือจริงๆภายนอกเนี่ยจากที่ผมเห็นเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเอาตรงนะผมก็ไม่รู้จะไปติอะไรเขาบนราคาเท่านี้ย้ำก่อนนะว่าบนราคาเท่านี้นะครับเนี่ยมันก็สวยนะเอาตรงๆคือไม่ได้แย่เลยฝากระโปรงนี่คือถ้าเขาล้างเนี่ยคือก็จะสวยจัดอะเนี่ยรถเหมือนมีการเก็บทำสีมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นตำหนิสีผมคิดว่าน่าจะตัดออกไปนะฮะเนี่ยกระจังหน้าไฟหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับแก้ม บางๆแบบนี้นี่ฮะฝากระโปรงก็สวย แก้มซ้ายนะครับ บางๆแบบนี้นะฮะแม็กเดิมโรงงาน อย่างนี้นะครับบานประตูมันจะมีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยมันรอยแบบบุบๆหน่อยๆนะตรงนี้นะแต่ก็นี่ฮะโอ้โหโคตรบางเลยนี่ฮะตัวถังบางนะครับฝาหลัง โอ้โหบางอย่างนี้นะครับแล้วก็มีแม็กไลเนอร์มาให้ แบบนี้คือไม่ต้องไปหาซื้ออันนี้คือหายากมากนะมือสองนี่ก็มีประมาณ สองพัน บวกลบอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นเนาะก็คือเราได้ตัวนี้ไปนะครับ อุ้ยนี่ก็บางนะครับมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะนี่นี่นี่มีรอยข่วนนิดหน่อย นะตามนี้นะครับโอ้โหเม็ดเชื่อมตะเข็บดูดิ นะฮะไม่บิดนะนี่ฮะตรงเป๊ะนะครับร่องนะครับตรงหมดเลยอ่ะ โอเคบางจัดเลยนะครับสำหรับภายนอกของไทเกอร์คันนี้ก็อย่างนี้ฮะคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับบนราคา เจ็ดหมื่น ผมไม่รู้จะไปติอะไรเขานะได้สภาพภายนอกประมาณนี้นะ นี่ฮะโอเคผ่านไปเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง ทางด้านภายในนะครับคลิปที่แล้วก็รีวิวไปนิดหน่อยเท่านั้นนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีตำหนิอะไรใหญ่โตขนาดไหนนะครับไม่ชัดเท่าไหร่ จากที่ดูด้วยตาเปล่านะครับผมคิดว่า อืมมันก็ดูไม่แย่นะแต่ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงก่อนอย่างทางด้านแผงประตูเนี่ยอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น Mighty X นะครับหรือว่าเป็น Tiger นะครับจะเป็นแบบนี้เกือบทุกคันนะครับเนี่ยไอแผงที่มันเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะบวมๆนะครับบางคันเนี่ยคือจะล่อนออกนะครับเนี่ยบางคันก็จะง้างออกคือมันโดนความร้อนนะเนาะนะครับคือต้องบอกว่าแผงประตูห่วยมากๆนะครับสำหรับพวก Mighty X หรือ Tiger นะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยมันจอดในโรงในร่มเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรอันนี้คือเดานะว่าจอดตากแดดถี่ๆมันจะเป็นแบบนี้คอนโซลก็เช่นกันนะครับคอนโซลพวก Mighty X Tiger นะครับก็จะมีบวมๆแต่อันนี้ถือว่าไม่บวมนะแต่ดูแบบ ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอ๋อครับ มันก็มีฝุ่นมีอะไรเฉยๆเนาะประมาณนั้นแต่ก็ไม่บวมนะไม่แย่นะครับ ช่องแอร์ไม่หักไม่แตกอยู่ครบแบบนี้คอนโซลกลางโอเคไม่แย่หน้าปัดเดินไมล์ ดูดีดูได้นะครับถือว่าโอเคแผงประตูด้านนั้นเดี๋ยวดูนิดนึงนี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้พวกมือเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยประกับอะไรอย่างเงี้ยฝาประตูแผงประตูนะครับมันก็จะมีตำหนิลักษณะเหมือนโป่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะง้างๆ ทางนั้นแคปหลังนะครับลำโพงเดิมหลุมเดิมนะเบาะเดิมอย่างนี้พนักพิงเดิมไม่แตกไม่ขาด นะครับไม่แย่เลยดีกว่านะครับภายในเนี่ยบนราคานี้นะต้องย้ำก่อนนะบนราคาเท่านี้นะ ถือว่าไม่แย่นะฮะทางด้านเท้าแขนคอนโซลตรงนี้ล่ะ จริงๆก็เป็นของเดิมนะอันนี้คือไม่แตกยังได้รูปอยู่โอ้หัวเกียร์นี่เป็นหัวเกียร์ซิ่งมานะครับแล้วก็อ้าวอันนี้หลุดนะ <laughs> อ่าโอเคหนึ่งตำหนิแล้วกันนะนี่ นี่หลุดนะเท้าแขนนะครับไอตัวแกนนี้มันหลุดนะฮะตามนี้ นะครับโอเคผมก็จะย้ำไปเรื่อยๆนะครับว่าบนราคา เจ็ดหมื่น นะมันก็สภาพอย่างที่เห็นตรงไหนที่มันแย่จะจัดผมก็จะบอกว่ามันแย่เป็นตำหนิแต่ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่แบบเล็กๆน้อยๆผมก็จะมองผ่านไปแล้วกันอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะครับคือเราบางครั้งเนี่ยเรารีวิวเรารีวิวรถเนี่ยคือตามสภาพนะครับเราไม่ได้รีวิวรถใหม่ป้ายแดงอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยพวงมาลัยนะครับก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสมากๆนะครับเรื่องพวงมาลัยนะครับเจ้าของเดิมเขาอาจจะ ถนัดหรือชอบแบบนี้นะครับก็ไม่ว่ากันแต่ระดับผมเนี่ยผมมองเป็นตำหนินะครับถ้าใครรับได้ก็โอเคใครรับไม่ได้ก็มองผ่านไปคิดง่ายๆนะครับแต่ถ้าได้ของเดิมก็จะดีมากนะสำหรับพวงมาลัยแบบนี้นะครับก็จากที่รีวิวมาถึงจุดนี้นะภายนอกภายในนะตอนนี้นะบนราคา เจ็ดหมื่น ผมมองว่ามันซื้อได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างคุ้มแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าไปขับนะลองเช็คระบบพวก ตัว central lock นะครับกระจกไฟฟ้ากระจกปรับมองข้างไฟฟ้าถ้ามันใช้ได้นะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ผมว่าไม่แย่นะครับที่เหลือก็ไปดูเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเบรกยางโช้คคลัตช์เกียร์ช่วงล่างกันทางด้านซุ้มซอกห้องเครื่องนะครับตัวเครื่องยนต์ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้ก็คือตรงนะครับตรงสเปคนะครับเป็น สอง เค ดี เอฟ ที วี นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลของ Tiger อยู่แล้วนะครับก็ตรงรุ่น นะครับอันนี้ก็คือตัดออกไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เลขตัวถังตรงนะครับเลขเครื่องตรงนะครับนี่ฮะมันตรงหมดเลยตรงเพจนะครับดังนั้นตัดปัญหาออกไปรถคันนี้ไม่มีการชำแหละตัดต่ออะไรยังไงนะครับก็คือเป็นรถเดิมเครื่องเดิมเพจตรงประมาณนี้นะครับซุ้มซอกแก้มซ้ายนะครับเดิมนะครับซุ้มซอกไม่มีสนิมไม่ตัด นะครับไม่มีการประผุเชื่อมแต่อย่างใดนะครับหลายๆจุดดูเฮ้ยดูสวยนะนี่ฮะ เออเฮ้ ไม่ไม่แย่นะหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ด้วยท่อยางนุ่ม เฮ้ยได้อยู่นะครับนี่ ดูสิ เฮ้ยไม่แย่นะ นี่ครับ เฮ้ยซุ้มก็โอเคนี่ฮะ เครื่องยิ่งดูดีเลยอ่ะดูสิ เครื่องไม่โทรมไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยอ่ะหัวหมูสะอาดนะครับ rack power ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ rack เพลาขับนะครับเนี่ยฮะไม่เยิ้มตรงเทอร์โบก็ไม่มีเยิ้มนะครับนี่ฮะดูดิ ไม่มีเยิ้มนะครับแต่คันนี้ดูแล้วไม่มีพักไม่มี cat อย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มี cat แสดงว่าไม่มีพัก แก้มซ้ายนะครับดูเดิมนะครับเนี่ยดูดิ ซอกเดิมนะครับน็อตเดิม นี่แต่เหมือนแก้มมีเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า อ๋อครับแก้มเหมือน เหมือนมีเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยฮะเหมือนเบิกเบิกเบิกแก้มใหม่แต่บางนะ เออนะฮะแต่ว่าถ้ามีชนมานะครับ มันคานนี้มันจะต้องบิดต้องเบี้ยวต้องบุบนะครับแต่อันนี้คือ เออดูดิด้านในไม่ถึงนะครับเปลี่ยนแก้มมาอย่างเดียวน่าจะสะกิดแก้มมานะจากที่ผมดูนะครับ แก้มแก้มขวานี่ไม่เดิมนะนี่ฮะแก้มขวาไม่เดิมแต่ว่าซอกเดิม โอเคครับซอกเดิมนะครับนี่ฮะมันไม่ชนมาถึงด้านในนะครับเพราะว่าพวกเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์นี่คือยังเดิมอยู่นะครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทนะครับเช็ค action เครื่องยนต์กันนิดนึงนะกับไทเกอร์คันนี้ผมก็ต้องบอกว่า action เครื่องยนต์เนี่ยดีมากมากนะครับ เดินโคตรเรียบเสียงวาวไม่ดังเลยอะ ลูกลอกสายพานทุเล่ไม่ดังนะ นี่ครับเสียงเดินดีมากๆเฮ้ยโอเคเลยแหละผมว่านะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับตามความคาดหมาย ก็ตามนั้นผมดูแล้วนะครับคันนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะถ้าเครื่องยนต์ได้ขนาดนี้ผมคิดว่าที่เหลือนะก็ต้องไปลองเกี่ยวกับพวกคลัตช์แล้วก็พวกระบบเกียร์นะครับว่าเกียร์มันหอนไหมเพลาหอนไหมอะไรเงี้ยนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยตัดออกไปเลยเทอร์โบเทอร์โบเนี่ยดูดีจัดๆละนะครับก็เดี๋ยวไปขับกันฮะเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีนึงเฮ้ยโอเคครับแอร์เย็น แอร์เย็นเชียฟโอเค <laughs> แล้วก็กระจกปรับมองข้างไฟฟ้าใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองนะตรงนี้นะนี่ครับขวา เฮ้ยขยับอยู่นะนี่ไงฮะขยับอยู่ใช้ได้ครับด้านขวาโอเคขยับครับใช้ได้กระจกนี้หน้าต่างโอเคครับนี่ใช้ได้นะครับขวา ด้านซ้าย ใช้ได้ครับโอเค อ่ะ เริ่มจะดูคุ้มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับหน้าปัดเดินไมล์พร้อมนะครับแอร์เย็นที่เหลือไปไปลองขับกันเอาจริงนะใครที่มองหาอยู่นะไทเกอร์นะ คันนี้ผมว่าคุ้มละนะครับราคานี่คือ เจ็ดหมื่น ยังไม่ได้ต่ออีกต่างหากนะครับสภาพนี่คือ ว่าไม่รู้จะไปติอะไรนะบนราคาเท่านี้นะเอาจริงๆนะครับไม่รู้ติอะไรจริงๆเพราะว่ารถมัน คือบูทเกียร์แน่นเกียร์ไม่มีหอนอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์คือดีมากๆนะครับเบรกก็ดีคือมันใกล้เคียงของเดิมจัดๆเลยนะครับบนราคา เจ็ดหมื่น แล้วก็ผมเออผมฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมรีวิวไว้นะครับแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารถมันถูกเกินน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคนกลุ่มนี้เขาคือเขาต้องการอะไรนะฮะ คือถ้ารีวิวรถแพงก็ด่าว่าเออหารถมารีวิวแพงพอหาถูกๆมารีวิวให้ก็บอกว่าเป็นมิจฉาชีพรถไม่พร้อมบ้างแหละอันนั้นอันนี้บ้างแหละคือผมเป็นสื่อนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับกับใครต้องบอกอย่างนั้นนะครับคือเอาจริงผมก็อยู่ฝั่งคนซื้อเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมไม่ปีอวยเจ้าของรถอยู่แล้วนะครับก็อยู่ฝั่งคนซื้อซะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นนะครับก็ไม่ต้องมาทำให้มันเกิดประเด็นใดๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าอย่างคันนี้เนี่ยผมมองว่าใครที่มองหารถเลทประมาณเนี้ยกระบะพร้อมใช้ราคาหลักหมื่นนะผมว่าคันนี้ซื้อไปจบเลยไม่มีผิดหวังอย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่รู้จะไปติอะไรรถเขานะครับบนราคา เจ็ดหมื่น ต้นๆอย่างนี้นะครับแอร์เย็นเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยช่วงล่างเบรกยางโช้คคลัตช์เกียร์ทุกอย่างพร้อมใช้หมดนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจจริงๆนะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะผมช่วยคุยต่อรองเพิ่มเติมให้กับทางเจ้าของรถอีกทีนึงยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับคลิปนี้รีวิวให้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยถ้าใครยังไม่กดนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ